สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเพิ่นเลี้ยงแพะอีกแล้วเนาะครับพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงแพะหลายปานใด เพิ่นเลี้ยงแพะพันธุ์อีหยัง เดี๋ยวเฮาเข้าไปสอบถามคุณพ่อเพิ่นเลยครับ นี่ครับ เพิ่นกำลังเปิดประตูให้แพะ เอาอาหารมาให้แพะนะครับพี่น้อง เอาหญ้านะครับพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปสอบถามเพิ่นเลยครับพี่น้อง เด้อ สวัสดีครับคุณพ่อ
เออ สวัสดี
แนะนำตัวนะครับ
เออ พ่อใหญ่ตือ
ใหญ่ตืออยู่บ้าน
บ้านตาเลียน หมู่ 2
ครับ ตำบลตาเลียน อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรเนาะ
เออ
ครับ อันพ่อเลี้ยงแพะมาโดนแล้วบ่ครับนี่
บ่ ก็เริ่มเลี้ยง
อ๋อ เริ่มเลี้ยงเม็ดมือใหม่เนาะ
มือใหม่
ครับ มือใหม่นี่หัดเลี้ยงอยู่ อันแพะเฮานี่มีจักโตเนาะอยู่นี่
มี 23 โต
23 โต เป็นพันธุ์หยังเนาะ
พันธุ์ผสมอยู่เด้อน่ะ
พันธุ์ผสม
เออ
พันธุ์บอบ่
เออ
พันธุ์บอเนาะ บ่มีเลือดร้อย
เออ
บ่มีเลือดร้อย กะเลือดร้อยก็มี
มีอยู่แม่หนึ่งอยู่นี่ อยู่เบิ่งอยู่
อ๋อ เลือดร้อยมีอยู่แม่หนึ่งเนาะ นี่เอาหญ้ามาให้กินจักเวลาเนาะนี่
มื้อละสอง มื้อละสามก็มี ลางเทื่อมื้อมันน่ะ
อ๋อ ครับ
เออ แต่บ่หลุดสอง
ครับ
นั่นมักสะอาด ครับ แพะน่ะ
แพะมักสะอาดเนาะ
เออ
นี่ก็เฮ็ดโรงเรียน แบบโรงเรียนก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะ ก็พอดีพอดี
เออ
กำลังบรรจุ
เฮ็ดใหม่ เฮ็ดใหม่
เออ เฮ็ดใหม่กำลังขยาย ครับ กำลังขยาย ก็ซื้อแพะมาก็ 20 กว่าตัว อ๋อ
มันออกลูกนำได้สองแล้วเนี่ย
ออกลูกได้สองตัวแล้วบ่
เออ
อ๋อ นี่บ่
แม่นละ
อ๋อ แต่ออกลูกกันนี่ได้จักตัวแล้วนี่
ได้สอง
ได้สองตัว อ๋อ สองตัวที่ออกไปนั่นบ่ ออกไปกินทางนอก
แต่ว่าออกสามตายสอง แต่ว่ามันสิผิดเลือดผิดพันธุ์กันอยู่
อ๋อ ครับ อันนี้เฮาได้ฉีดยาบ่นอนี่
ได้ฉีด
ฉีดยาอยู่เนาะ
ตัวใดป่วยบ่ป่วยก็เบิ่งคือเก่า
อ๋อ อันอาการป่วยของแพะนี่มันเบิ่งจั่งใดเนาะ
มันก็บ่เกินกันกับงัวควายเฮาดอก
อ๋อ เป็นจ่อยๆ ลงติ
มันสิมีอาการซึมๆ เศร้าๆ อยู่หั่นล่ะ
อ๋อ ครับ
มันปกติ ปกติเฮาก็เบิ่งยามเช้า
ครับ
แลง
ครับ ครับ มันเลี้ยงยากบ่เลี้ยงแพะ
ก็ว่ายากก็บ่แม่น ว่าง่ายก็บ่แม่น ถ้าก็ดูแน่คือว่านั่นล่ะ
ก็ต้องดู เลี้ยง ต้องหาหญ้า
ต้องหา
หญ้าหยังมา
มันบ่ได้ไปหากิน
ครับ
มันหากินเฮาเนาะ
ครับ ต้องเอาหญ้า แต่ว่ามันกินหญ้าซุอย่างเนาะ
เออ
กินดีนี่ ครับ มันหันเลี้ยงดีง่ายจังซี่เนาะ
เรื่องดีทึ่งเป็นฮักมันเลยนะ
ครับ เดี๋ยวเบิ่ง เราก็ยาบำรุงก็ฉีดให้มันอยู่แม่นบ่
เสียด
ครับ
ถ้าตัวใดมันอาการไม่ดีก็เสียด
ครับ โรงเรียนนี่ เฮาสร้างเบิดหลายปานใดเนาะนี่พ่อ
ดูเบิด หลายเติบอยู่บ่ฮะ
อ๋อ ประมาณ 5-6 หมื่นนี่บ่หรือฮอดบ่
วางนี่ละ
อ๋อนี่ครับนี่โรงเรียนครับ โรงเรียนเพิ่นก็ เฮ็ดดีครับ ครับนี่เฮ็ด
มันบ่อันนั้นเด้มันกับฝนบ่ถือกัน แม่งอันน่ะ
อ๋อกับฝนบ่ถือกันแนวใด
บ่ถือ ถือฝนบ่ได้ ย่านฝน
อ๋อ บ่แพะนี่ติ
แต่หญ้ามันก็ถ้าถึงน้ำหมองก็หลายมันก็บ่กินมันเขา
มัน อ๋อบ่ครับ
ต้องให้มันแห้งซะก่อน
ต้องให้แห้งก่อนแม่นบ่ อ๋อ
ถ้ามันย่างไปพ่อบวกน้ำเนี่ยมันสิเอาตีนไปเยอะๆลงละถ้ามันล้มสิถอยจากเลยเนี่ย
อ๋ออยากย่านน้ำแหน่จักหน่อย
ย่านน้ำนะ
อ๋อ มันอยากชอบที่แห้งเนาะ ถ้าฝนตกจังซี่มันก็ไปนอน
ไว้เลย
เข้าไปในพุ่นละติ
ขึ้นลูกเดียว
อ๋อครับ
มันเลยไล่ยากเลย
ครับ
บึ้มเลย
นอนติดๆกันละติ ครับ ครับสวยครับ ครับพัน อ๋อครับ น้ำนี่ก็
น้ำก็ต้องเปลี่ยน
น้ำต้องเปลี่ยน
เที่ยวเปลี่ยน
เฮาอันไปผสมอันหยังให้มันกินบ่
บ่
เอาแต่น้ำสะอาดๆนี่ติ
ถ้าให้ น้ำสะอาด
ครับ
น้ำสะอาดถ้าน้ำมันก็บ่กินมันดุมมึงหูจักละ
ครับ ต้อง
นี่จังสิเปลี่ยนมื้อนี้อันนี้ก็บ่ได้เปลี่ยนอันนี้มันบ่กินเด้เนี่ย
บ่ได้เปลี่ยน ครับ
มันสิกินได้นั่นน่ะ
อ๋อ
อันนี้มันบ่กินเทถิ่มมื้ออื่นเทถิ่มแล้วเนี่ย
ครับ นี่ครับมันกำลังกิน ช่วงแลงๆเย็นๆสวยงามเลย
มันก็เริ่มกินละ
ครับตัวอ้วนๆกำลังอ้วน กำลังอ้วนได้กินยาแล้ว เลี้ยงดีเรากำลังอ้วนเนาะครับโอ้มา ชุกมือบาดเดียวอยู่ทั้งหลัง ครับ นี่มันคุ้มได้ตัวผู้มีจักตัวน้อยอยู่นี่
ตัวเดียว
อ๋อนี่ตัวผู้ตัวนี้เนาะ
ถ้ามาทั้งสองมันก็ชนกัน
ครับอ๋อนี่มันคุ้มได้เบิดแม่นบ่นี่
คุ้มได้
คุ้มได้บักหลายตัวเนาะ เรื่องนี้ครับโดด
โอ้เพื่อน
ครับ
มันเก่งเก่งเก่งอยู่อันแม่งอันนั้น โอ้ยขึ้นได้เสียมันขึ้นได้อะ
ครับผมกินยา โดดกิน ครับ
แต่แม่ม่านที่บ่ขึ้นแม่ม่าน
แต่ว่าช่วงนี้ก็ บ่ทันได้ ว่าสิให้จำหน่ายดอกแม่นบ่
บ่
ก็ล่ะ
เพาะพันธุ์อยู่เด้อน่ะ
พอพันธุ์กำลังขุนอยู่แม่นบ่
มันกำลังขุนมันเนี่ย
อีกจักหน่อยจังสิจำหน่ายเนาะ
ลองเจ้าปีก่อน
จักปีหนึงแล้วก็
มันว่ามันสิ ค่าใส่จ่ายหรือค่า คุ้มหรือบ่คุ้ม
ครับอีกปีหนึงถ้าผู้ใดสนใจอยากมาเบิ่งอยากเอาไป
อีกปีนึง นี่ก็มาเบิ่ง
เลี้ยงเป็นพันธุ์ก็
เออ
จังเข้ามาติดต่อ
เออแบบว่า
หาพ่อเนาะ
เขาเปรียบเทียบกับงัวกับเนี่ยมันสิเป็นอะไรกันเด้
ครับ กำลัง
อันนี้สิเร็วกว่ากัน
กำลังศึกษาอยู่ ว่าอันใดกับงัวกับแพะนี่อันใดมันสิได้
เออถ้าเฮาเลี้ยงใหม่เฮาบ่เคยนี่เฮาไปเล่นเลียดสูงๆเลยมันถ้ามันเป็นหยังมาพลาดมานี่มันสิ
ราคาดี
ขาดทุนไปหลายโพด
ขาดทุนหลายเนาะ
เออเฮาบ่ทันได้เก่ง
ครับ เราต้องเลี้ยงเลียด
เออต้องเริ่มไปสักก่อน
เลียดบ่หลายก่อนเนาะ
เออ
เลียดหน่อยก่อนเป็นพันธุ์บ่พันธุ์ผสม
เรียนน้อยไปก่อน
เป็นพันธุ์ผสมอยู่
ถ้าเฮาต้องควบรู้เฮาถึงก็ได้กันบ่ย้านแล้ว
แล้วก็มี พ่อค้าเข้ามา รับหลายๆเนาะช่วงนี้ก็โควิดเนาะ
โควิด
โควิดเพราะว่าเฮาก็เริ่มเพาะพันธุ์ก่อนเพราะว่าเฮาซื้อมาใหม่ แต่ว่าซื้อมาใหม่นี่ก็ซื้อหลายตัวอยู่เด้นี่ถ้าปีหนึงนี่ตกบ่น้อยเด้นี่
หลายแล้ว
ปีหนึงนี่ลูกมันสิตกหลายเติบอยู่เด้นี่
แค่23ตัว
เออ แต่นี่ก็สิตกหลายตัวอยู่นี่บ่มันมีลูกเบิดแล้วบ่ครับนี่
นี่แล้วตัวนี้ตัวนี้
นี่ตัวนี้ก็มีแล้ว
ตัวนี้เป็นแม่ลูกอ่อนแล้วนี่
เออ เฮา สังเกตจังไดว่ามันมีลูกเนาะ
โอ้
เฮาเบิ่ง
มันเบิ่งง่ายอยู่เบิ่งนมเบิ่ง
อ๋อเบิ่งนมมันบ่
พวกเฮาก็เบิ่งคู่มือเนาะเบิ่งอันสัตว์เลี้ยงของเฮา
ครับ เบิ่งนม คือจังแมงซี่นี่มีลูกแม่นบ่ครับนี่
นี่แม่ก็มี
ครับนี่มันนมมันคือจังตึงเนาะ
เออนมมันไข่แล้วก็ท้องก็ใหญ่
อ๋อนี่ท้องใหญ่
จังแม่ลูกอ่อนก็เป็นจั่งซั่นแล้วน่ะ
ครับ
เออ
อ๋อนี่ ผมก็บ่ได้เบิ่งกันว่านมมันมีจัก เต้า
มีสองเต้า
สองเต้า
นมสองเต้า
อ๋อ
ตัวนั้นมีสี่แต่ว่าหังบ่ตึง
อ๋อบ่
นั่นมีตัวเดียว
ตัวนั้นมีตัวเดียวสี่เต้าก็มีบ่
เออสี่แต่ว่าหังบ่ตึง
อ๋อสี่นม
ใช้ประโยชน์บ่ได้สองเต้านึง
ครับ มีลูกกำลังมีลูกหลายตัวอยู่นี่
ตัวนั้นก็มีนั่นตัวนั้นก็มี
อ้วน อ้วนคุณลุนคิรินนี่เนาะ
เออ
ตัวนี้บัดตัวน้อยก็มี
เออตัวน้อยก็มีกับ
แต่รุ่น
เบิ่งท้องมันผิดอยู่ดอกมันบ่กลมมันเบียนดอกเนาะ
ครับ เออเวลามันสิออกลูกเฮาสังเกตจังใดจังสิรู้ว่ามันออก
มันสิฮ้อง
อ๋อมันสิฮ้องบ่
มันสิฮ้อง คล้ายๆกับคนนี่ล่ะ
ครับ
บอกว่าไง
มันสิฮ้องอยู่ตลอดบ่
เออมันสิฮ้องแล้วเฮาก็พยายามไปเบิ่ง
อ๋อฮ้องเราแยกหมู่ออกมาบ่
แยกไม่ห้องคลอดอีก
อ๋อมีห้องคลอดของมัน
คลอดอีกสองห้องเลย
เวลา แยกออกมาแล้วเราต้องเบิ่งมันคลอดแล้วก็
เฮาบ่ได้นอนแล้วทางกลางคืนก็ได้เฮาก็นั่งเบิ่งอย่างย่านมัน
นั่ง
ถ้ามันออกมาละห้านั้นต้องฟ้าวเบิ่งดังเบิ่งหยังอุดดังมันนะ
อ๋อ อันใดที่ไปอุดดังมัน
มันสิมีขี้ตะเลดมีหยังนะ
อันแม่มันเห็นบ่
เออขี้ตะเลดลูกมัน
คือลูกมัน อ๋อลูกมันเวลามันออก
เฮาต้องรักษาลูกมัน
อ๋อเวลามันออกมา
ถ้าอีหยังว่าอัดดังมันก็บ่ตาย
เออ
ถ้ามันออกมาแล้วนะ
เออต้องเบิ่ง
ระวังตอนนั้นล่ะ
ลูกมันเวลา มันออกมาเราต้องเบิ่งขี้เสลดต้องเช็ดออกให้มัน
เออต้องเซตออกให้มัน
แล้วเราเอาน้ำล้างบ่
บ่
ต้องเอาผ้าเช็ดแม่นบ่
ละ เออมีผ่าเขาผ่าเสร็จ
อ๋อครับ ต้องมีผ้าเช็ด ต้องดูแล ถ้างั้นเดี๋ยวมันบ่เบิ่งเดี๋ยวก็ตายแม่นบ่
ตายนะ
เออ
เพราะว่ามันบ่รู้เนาะ นี่แม่นี่ก็หยอกเลยบ่โดนนี่
เออ แล้วก็ นมมันสิใหญ่แม่นเนาะ
เออ ใหญ่
อ๋อ นี่ครับ ผู้ชมนี่นมสิใหญ่
3-4 มื้อได้
เออ นี่บ่เกิน 3-4 มื้อครับนี่ ลักษณะนี่ครับนี่ นมใหญ่ครับนี่
ท้องนี่บ่หลุดสองขึ้นน่ะ
นี่บ่หลุดสองแม่นบ่
เออ บ่หลุดสองขึ้น
อ๋อ นี่ครับนี่ ท้องตึงบักใหญ่เลย นี่ครับแม่นี่
ถ้ามันฮ้องผิดสังเกต เอ้า แยกคือฮ้องว่าซั่นเฮาก็ลงมาเบิ่ง
เออ เฮาลงมาเบิ่ง เฮาไปแยก เออ เข้าคอกเลยแม่นบ่
คอก คลอดเลยแหละ
เออ นี่ครับ
ข้อหมูที่เหยียบที่ตำมันเด้
นี่ครับ อ๋อ นี่ครับ นมใหญ่ นมตึงเลยนี่สิคลอดละ ท้องเบ่งอ่างลาง อยู่ได้สองตัวพุ้นละติ
เออ สองขึ้นเลย
อ๋อ ครับ
ท้องมันติดกันเนี่ย มันกลม มันใหญ่ติดกัน
ครับ นี่ โอ้ นี่มันสิออกหลายอยู่นี่ ก็แพร่พันธุ์บ่น้อยแล้วนี่
ตัวหนึ่งคอดำอยู่ไสบุ ท้อง
บ่ นี่บ่แม่นตัวนี้บ่
ตัวใดบ่ ดำ ท้องใหญ่
ครับ อันนี้
นี่แม่นี่ แม่นี่ แม่สาว
ท้องไข่ยังลองนี่
ท้องไข่ยังลอง
โอ้ ตะเบิ่ง
ก็เรียกตูนสัตว์
เออ เลี้ยงแล้วก็น่ารักเป็นตะเบิ่ง
มันฮ้องก็จะไปหาอาหารมันกิน
เออ ต่อไปพื้นที่ไปหม่องพุ้นน่ะ สิได้ปล่อยลงง่ายๆ เนาะ
โอ้ แล้วมัน
ครับ บักลงไปพุ้นครับ ลงไปพุ้น พื้นที่เพิ่นกว้างอยู่ เพิ่นปลูกอ้อยต่อไปเพิ่นก็สิปลูกหญ้าให้มันกิน ก็ปล่อยลงก็สบายบัดนี้ เป็นฟาร์มใหญ่เติบพุ้นละ
ล็อกเป็นล็อก ล็อกไป
ครับ เดี๋ยวนี้ก็ คนกำลังเริ่มเลี้ยงหลายแพะในภาคอีสานเฮา
ถ้ามันแหย่กันมันเป็นแต่ละห้องแอร์เลย
ต่อไปก็เริ่มเลี้ยงหลาย ต่อไปอีกจักหน่อยก็แพร่เป็น 100 กว่าตัวแล้ว
ก็สิแพร่เร็วกว่าอันงัวก็
มันก็สิแพร่เร็ว
เออ แพร่เร็วอยู่
เพราะว่าปีหนึ่งมันออกจักเทื่อ
ปีหนึ่งสองเทื่อ
ปีหนึ่งสองเทื่อเนาะ มันก็สิเร็วตัว เพราะว่า
6 เดือน
6 เดือนออก
ปีหนึ่ง 12 เดือนบ่
เออ ออกสองเทื่อ
สองเทื่อ
บัดมันก็สิได้เร็วคือว่าแหละเนาะ ครับ นี่น่าสนใจน่าเลี้ยง ถ้าตลาด
ลองเบิ่ง
แต่ลองเบิ่ง มือใหม่เฮา มือใหม่กำลังเลี้ยง
ดับแรกเนี่ยเฮาจะฟ้าวไปเล่นของใหญ่หลาย
เออ
ถ้ามันจังพลาดมามันสิบ่ไหว
เออ เฮาเลี้ยง
จังซี่ก็มีเด้น่ะ
เฮ็ด
แม่สาว
เฮ็ดน้อยๆ ก่อนนี่ เออ มีรถ มีท้องเบิดแล้วนะ
ท้อง
มีท้องเบิดซุตัว อ๋อ ครับนี่
แม่ดำ
ครับผม กินอยู่คนละมุม นี่ครับ เบิ่ง กินเอา อันนี้ก็ขึ้นกินเทิงๆ กว่าหมู่พุ้นน่ะ เหยียบเลย
<laughs>
บ่กินตารางคือหมู่ กินข้างบนเลย
ซ้ำกันกับสัตว์ป่าเนี่ย
เออ
เก่งขึ้น เบิ่งดูมันขึ้นได้ไงนะ ขึ้นได้ลงได้
นี่อัน เพราะว่าเฮาบ่ทันได้จำหน่าย
บ่ทันจำหน่าย
เออ เฮากำลังเพาะพันธุ์อยู่
เพาะพันธุ์อยู่ ลองจักปีก่อน
ครับ อ๋อ อันนี้แม่นอันหยังนี่ อันเป็นดำๆ เป็นกับนั่นอยู่นี่ แนวใส่หยังนี่ นี่นะ
หอยยื่นบ่
บ่ นี่ครับนี่ ตัวนี้
โอ้ แนวใส่อันหัวอาหาร
อ๋อ หัวอาหาร
เออ เป็น หัวอาหาร เวลามันนั่นเขาจะเอาหัวอาหารกิน
เป็นหัวอาหารอันเอียง
หัวอาหารที่อ้ายนั่นเอามาให้ละ
อ๋อ บ่
เออ
หัวอาหารต้อง หัวอาหารนี่มันกิน
เออ
เวลา
เป็นเวลาถ้ามันนั่นก็ต้องเอามันกิน ถ้ามื้อใดฝนตกเฮาไปหาอาหารบ่ได้
เออ เฮาต้องให้หัวอาหารมัน ถ้าเฮามือ
อันนั้นมันเกลือแร่น่ะ
ครับ อ๋อ ต้องเกลือแร่มันกินบ่
เกลือแร่มันก็แข็งอยู่นั่นน่ะ
อ๋อ นั่นให้มันเลียบ่
เออ
มันเป็นก้อนบ่
ก้อน
อ๋อ ครับ
อยู่นำทั่วทีป
ครับ อ๋อ ผมนึกว่าโฟม บ่แม่น ตัวนี้เป็นเกลือแร่บ่
เกลือแร่
อ๋อ ครับ
มันเลีย
ให้มันเลีย
คล้ายๆ งัวล่ะ
ครับ อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ตกดินแล้วมันบ่กินอันสัตว์อัน น้ำบ่ได้ก็บ่กิน
อันไหนก็
ถ้ามันตกดินแล้วมันบ่กินอาหารมันน่ะ
อ๋อ ครับ
มันบ่กิน
ต้องให้ค้างอยู่บนเนาะ
เออ มันสิงามบ่ได้กะยาบ่กิน
ครับ
ดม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 มันก็แล้วไปเลย
อยู่นี่ติดถนนใหญ่เนาะครับนี่ เสียงรถผ่านนะก็ขอโทษขออภัยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเสียงรถผ่าน <laughs> เสียงรถผ่านปื้นไปปื้นมา เพราะว่าติดถนนใหญ่ เพราะว่าฟาร์มแพะเพิ่นก็อยู่ติดถนนใหญ่ครับ ผู้ใดอยากมาชมก็มา เข้ามาชมได้เนาะ มาชมมาศึกษาเบิ่ง
เออ เบิ่ง
ผู้สิอยากเลี้ยงใหม่เนาะ ครับ นี่เสียงรถผ่านไปผ่านมา
แต่เล็กน้อย
ขออภัย ครับ
แรงมาเล่นกัน
อ๋อ บ่ ครับนี่ ครับ ครับ ก็ขอขอบคุณคุณพ่อให้ความรู้การเลี้ยงแพะ เริ่มมือใหม่ ก็เพิ่นก็ฝากไว้ครับ สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อทำคลิปใหม่ๆ ต่อไปในเด้อครับ สุดท้ายนี่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ